I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่น Liliana นะครับ ในดาวที่ เก้าสิบเก้า จะขึ้น หนึ่งร้อย ดาวนะครับผม ก็จับลิเลียมาเล่นเลย วัดกันไปเลยครับ ผมเล่นลิเลียทีไรเนี่ยมันจะแพ้เสมอเลย อ่ะแล้วมาดูเกมนี้มันจะแพ้อีกหรือเปล่านะครับ ในดาวที่ เก้าสิบเก้า ไป หนึ่งร้อย นะครับผมถ้ามันจะแพ้เนี่ย ผมจะได้รู้ไว้ว่าผม ผมจะไม่เล่นลิเลียอีก หยอกเนี่ยพอพูดคำนี้มาปุ๊บคนดูก็แบบไม่ได้นะพี่ลิเลียเนี่ยมันต้องเล่นนะเออคนก็ทวงผมเข้ามาแล้วแหละลิเลีย แต่พักนี้ผมเล่นลิเลียไม่ค่อยชนะเลยดิทุกคน แต่ว่าเกมนี้เรามี combo นะ combo กบ เฮ้ย รวมสองอันนี้ผมก็ตีดิปับเรียบร้อยครับแตกหนึ่งมาเดมาเดจ่าย damage ให้แบบสุดๆไปเลย เป็นเกมสวยนะ รวบมา ผมเสียดายผม skill หนึ่งกับ creep ไปแล้ว ไม่งั้นนี่อาจจะตายได้นะ แต่ว่าฮีโร่เราเกมนี้มัน มันดูสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยนะ คือถ้าเกิด team fight กันอะฝั่งนู้นเป็นมาลอดโดเรียที่ combo โคตรโหด ปาดผมไปแปดร้อยเกมนี้เรามีไอรีด้วยอะผมไม่แน่ใจว่าไอรีมันไหวไหมอะจริงๆไอรีมันแทบจะไม่ใช่ตัว meta เลยนะ แต่ว่าเขาก็หยิบมาเล่นอะเราก็ต้องไม่รู้อะต้องบอกว่าเชื่อใจเพื่อนก็ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่นะ ก็ต้องรอดูอะเออว่าเขาจะทำให้เราเห็นหรือเปล่าแต่ส่วนมากไอรีหยิบมาจะไม่ค่อยรอดนะทุกคน แต่เพนอะพอเข้าใจได้หยิบหยิบมาเล่นกับกบนะ ดักโปกเลือดก่อนตบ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 ออกมาเฮ้ยมันจะเถียงว่ะมันจะเถียงว่ะอู้อุ้ยสวยสวยโดนผมสวนโดนผมสวนไปเด้แต่ผมสวนไปแล้วเพนเหยียบมาพอดีก็จะ combo คอมจอยปกเลือดมาหลอดไปครับแล้วไอรีมาแล้วช็อตนี้ยังไงจับตาไว้แล้วเขาเข้าไป flicker ดาวกระจายสวยงามไอรีเสื้อเขียวอ่ะทุกคนน้องเสื้อเขียวคนนี้เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยแล้วแล้วปล่อยบูให้ผมด้วย แต่ว่าเพนนี่ไว้ใจนะเจอช็อตแรกเข้าไปเพนบอกว่าเอ้ยไอ mage ตัวนี้มันเป็นงานว่ะ <laughs> ต้นเกมมาสวยนะฮีโร่เราแบบเหมือนจะไม่ค่อยดีอ่ะแต่ว่าสวยเฉยนะทุกคน เนื่องจากเรา combo ติดอะนะเฮ้ยไอริเห็นเหรอ ปลาตะกระจายใส่พุ่มเลยอะนะ หรือว่าแบบก็แค่ลองปลาสุ่มๆดูเผื่อแบบดักเนาะ เออ แต่จังหวะดีเฉยนะกลายเป็นดีนะ เจอคนด้วยอะดิประเด็น เวลาเคลียร์กลางก็ stun ไปก่อนนะทุกคนให้ creep มันยืนกองกันนะ แล้วค่อย skill หนึ่งมันจะแบบมันจะโดน creep สามตัว skill หนึ่งเช็คพุ่ม skill สองเช็คพุ่มนี้ในเช็คแบบละเอียดครับผม จริงก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะถ้าถ้าละเอียดจริงๆเนี่ยมันต้องแบบ อ๋อ เกา ไม่สิต้องบอกว่ากระโดดติดคือทุกคน โอ้สับโป๊กสองอย่างสวย ต้องบอกว่าถ้าเกิดเช็คละเอียดอะมันต้องเช็คทั้ง L แต่ว่าลิเลียมาเช็คทั้ง L ยากอะดิ อันนี้แค่เข้าไปแบบกดดันเขาเฉยให้เขาออกมาจากตรง dark ตรงนั้นนะ มาหลอดเหยียบดักครับแล้วไอริ ulti สวนครับผม อ๋อถอยออกมาได้ครับ ไอริคนเนี้ยเม็ดเขียวเลยนะทุกคนเออ ผมว่าอาจจะแบบ เป็นพวก smurf หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้แย่ละแย่แย่แล้วแย่แล้วพี่พี่ผมแย่พี่ผมแย่พี่ช่วยด้วยพี่โอเค อุ้ยรวบสวยอ่ะแต่ว่า ผมไม่มี skill อ่ะโอ้แย่แล้วโอ้ยขาโผล่ขาโผล่ กันยังไงอะกันไม่ได้อ่ะ เกมเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเพราะว่า แวนเราไม่ได้ไหลขนาดนั้นนะ มีคนดักหรือเปล่า อย่าบนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวให้เพนรับนะครับ โอ้ยมันเปิดแหวนมาเลยอ่ะ แล้วถึกจัดโอ้โหฟิกปาดโอ้โหฉี่มาฉี่มาไอ้ฉี่มันมาตลอดเลยเนี่ย ขยันเดินจัดนะไอ้ฉี่ตัวเนี้ย เฮ้ย อ๋อโดเรียโดดมาพอดีผมก็เจ๋งอะดีทุกคน อุ้ยแต่เพนว่ะแต่เพนแต่เพนว่ะ
Being a magician requires
ค่อยๆเก็บทรัพยากรไปก่อนครับผม ตัวเรายิ่ง late ยิ่งเก่งนะลิเลีย ทีมเราอะ late โหดนะครับเรามีไอรีด้วย late game เราเก่งกว่า ใส่ rune คีมาด้วยเม็ดหนึ่งนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมตบแล้วมันติดคี ผมชอบใส่ไว้นะลิเลียเผื่อมันแบบ ดวงดีแล้วมันติดคีอะนะ สวนเข้าไปโอ้โหเพื่อนเราตายไปเลยแล้วมันสองโดดครับ ช่วยยังไงดีครับเนี่ย ฉี่ก็มา อุ้ยแต่ สวยหรือเปล่าเหมือนจะสวยนะ เหมือนจะไม่สวยละเอ้ยแต่น้องเสื้อเขียวมาช็อตนี้ก็สวยดิ สวนไปน้องเออ กันป้อมนี้ไม่ได้หรอกเจอแวนผมยิงแน่โป๊ะโป๊ะโป๊ะ สวยครับ เลนบนคลิปดัน เคลียร์การก่อนแล้วกันค่อยค่อยกลับ เกมนี้ผมเล่นเป็นสายอโพคาลิปนะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยตัวบางเยอะครับ ก็เอาแบบชุดเดียวให้ตายไปเลยแต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นตัวหนาเยอะก็จะเล่นเป็นอาโกนี่แทนนะครับผม ที่เลือกของผมนะก็จะประมาณนี้ว่าจะเป็นอโพคาลิปหรือว่าเป็นอาโกนี่
My magic will grow infinitely
พยายามแบบรับรับ creep ให้ได้ในหลายๆเลนนะครับผม เราจะได้แบบ รวยนะ ตัวเรามันยิ่ง item เยอะมันยิ่งเก่ง เวทเลยได้ปะน่าจะได้นะทุกคน เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาอยู่บนกันเยอะมาก ฝั่งนู้นที่เล่นกรุ๊ปจัดนะเดินสี่เดินห้าตลอดเลย แต่สวยละไอรีเราได้ฟาร์มครับไอรีได้เล่นฟรีจริงๆเนี่ยสีควรจะไปยืนคุมไอรีไว้ไม่ให้ไอรีแบบได้ late นะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาเดินเยอะแบบนี้ก็ดีอ่ะเป็นเรื่องที่ดีไอรีผมได้ดันฟรีแล้วมาหลอดเหยียบ ผมตบ แล้วน้องเสื้อเขียวผมมาแล้วช็อตนี้ยังไงน้องเอาไหม เอาไหมครับ ไปแล้วครับสวยแตกหนึ่ง ดานติต่อครับแล้วฟันโป๊ะโป๊ะ เติม damage เข้าไปครับ เฮ้ยแล้วเหมือนน้องเขาเอาต่อว่ะ ปาดแล้วก็โดนผมปาดแล้วก็โดนผมปาดแล้วก็โดนผมไป สวยจัดไฟนี้เก็บห้าว่ะ
Each of us is made up of countless memory fragments.
อยากได้บูมาใช้จังเลยนะ ไม่รู้ว่าเพนยังใช้บูอยู่หรือเปล่า อ่า นี่ไง ได้บูใช้ละ โอ้ มีคนมา มีคนมา แล้วฟื้อปาดฟรีไปนะ โอ้ แย่ละ แย่แล้วทุกคน โอ้ ไม่พ้น รู้งี้ผมฟิกดีกว่า ไม่น่างกเลย เห็นอันติมันจะมาแล้วไง แล้วคิดว่ามันจะไม่โดน
Where have we landed this time?
เฮ้ยเฮ้ยมาหลอด เยอะไปปะ เยอะไปแล้วมั้ง เยอะไปแล้วมั้งมาหลอด แล้วเพนผมโดดเข้าไปเหยียบสามเหยียบสี่ข้างหลังครับผม แล้วไอริตามเข้าไปคอมโบ แล้วเฟนิกกิ้งสวนกลับมา สวยนะ สวยนะ ตายสองเท่ากันครับผม ฝั่งนู้นเสียลมกับป่า ฝั่งเราเสียออฟกับป่าครับ รูปเกมแม่งๆว่ะทุกคน คือลิเลียผมอะเล่นดีแค่ไหนอะมันจะชอบแพ้เสมอนะทุกคน เอ็ม วี พี ทีมแพ้ประจำอะ โอ้โห ผมน่าจะเลือกเอาฉี่ในพุ่มก่อนวะน่าจะไล่ฉี่ก่อนนะ ข้อเสียของผมเลยนะ แบบหนึ่งอย่างเลยอะที่เห็นจะชัดเลยคือผมติดประมาท แบบชอบประมาทคิดว่าแบบเออช็อตนี้คือเขาไม่เล่นหรอก แต่เขาเล่นไง เออเพราะแล้วก็ชอบงก พลิกงกกระโดดอะไรเงี้ยเพราะคิดว่าเขาจะไม่เล่นแต่เขาก็เล่น อืมเพราะงั้นเนี่ยคือผมน่าจะต้องปรับตรงนี้นะ ไอ้ไอ้นี่มันโยกหลบตันผมแฮะ รอครับรอ รอโป๊กสวยๆรอโป๊กสวยๆอยากตบจังเลยโป๊กสองเนี่ย เข้าไปเกาก็น่าจะ น่าจะไม่รอดกลับมาอาจจะได้มาหนึ่งคนก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องเสียชีวิตด้วยเพราะงั้นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ปล่อยดาร์กที่เลนล่างนะครับ แต่ตรงกลางน่าจะมีแวนการ์ดหนึ่งตัวนะทุกคนแต่ว่าผมต้องไปรับล่างก่อนละ พยายาม poke มาหลอดไว้เพราะว่ามาหลอดเขาเดินไม่ poke แล้วแต่มันถึกเหลือเกินว่ะมาหลอดเนี่ย poke ไม่ถึงตัวข้างหลังอะเด เฮ้ยรวบสวยรวบสวยแล้วผมก็ poke สองไง poke สองผมเก่าผมเก่าโอ้โอ้ต้องออกมาก่อนแล้วครับเพราะว่าเฟนิกซ์โฟกัสผมอยู่ แล้วไฟนี้ฝากที่เหลือด้วยนะเพื่อนเดี๋ยวผมเติมเลือดก่อนนะ ฝั่งนู้นตายสี่ เหลือแค่ป่าคนเดียวครับ อันนี้เราได้ดันนะ ทำเวฟสามทางได้นะครับ ก๊อตขึ้นข้างบนก๊อตขึ้นฝั่งตรงข้ามนะครับแบบนี้ ขอบูเลยแล้วกันนะ อยากจะพิ้วอะดิ ฝั่งตรงข้ามมีบูปะไม่มีครับเขาเอาไปแล้ว เอาป้อมปุ๊บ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  โป๊ะไหว ที่กล้าเข้าไปเล่นแต่เพราะว่าเห็นเขาโผล่เลยแล้วนะเฟนิกอะ ตอนแรกนึกว่ามารอดักอยู่แถวนี้ ขอเลือดหน่อยมาหลอด เอาไปหนึ่งโป๊กแล้วยังมีอีกนะเดินมาอีกอะ เติมอีกก็โดนไปอีกหนึ่งโป๊กเจ็บแล้วมาหลอดบอกเจ็บแล้วจ้ะ ตีตาย สวย สวยอ้าว แบบนี้แบบนี้จบนะ แบบนี้จบนะ แล้วล้างอาถรรพ์สักทีลิเลียเนี่ยเล่นทีไรแพ้ตลอด ชนะแล้วครับเหลือมาหลอดคนเดียวอ่ะ คือไม่น่าจะกัน บ้านไหวอะนะ
My magic will grow infinitely stronger.
โอ้ไป ผมเกาบ้านเลย ไม่ไหวแล้ว <laughs> เกาโคตรแรงเกาชุดเดียวป้อมแตกเลยทุกคน จี จี ครับ <sighs> เราไม่อาถรรพ์ทุกคนเราไม่ติด curse ติดอะไรนะแบบดาวที่เก้าสิบเก้าแล้วก็แพ้อะไรเงี้ยไม่ติดเลยครับผมเก้าสิบเก้าแล้วไปหนึ่งร้อยเลย พอ rank Immortal มันก็จะได้ฉายามาใหม่นะครับผมก็จะให้เลือกฉายานะครับ อ้าวไม่ให้เลือกว่ะ เอ็ม วี พี ด้วยนะทุกคนเกมนี้ อ๋อโอเคผมก็เลือกเป็น Supremate นะครับผมมันดูแบบมันดูเวอร์ดีดูยิ่งใหญ่ดีนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู damage ดีกว่าว่าเกมนี้เราทำ damage ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในที่สุดก็ร้อยดาวแล้วทีนะด้วยลิเลียน่าด้วยฮีโร่อาถรรพ์ผม damage ก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นเกมที่ไม่ได้จ่าย damage ง่ายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะมันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปขึ้น rank Imm นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้หรือว่าจะกด donate เข้ามาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ